สวัสดีครับ วันนี้พบกับกล่องสุ่มน้อง Tuan Tuan Long กันนะครับ Pandora Series Push by Box กันนะ เป็นกล่องสุ่มน้อง Tuan Tuan Long คือน้องมังกรนั่นเองนะครับ ในซีรีส์ของการแบบสัตว์เทพนิยายน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หรือสัตว์แบบสัตว์เทพต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก แบบนะ แล้วก็มี secret หนึ่งแบบ ชื่อพวกนี้นะครับ ถ้าใครใช้ Google Translate ลองแปลดูจะฮาๆนิดนึงนะ อย่างนี้อะไรนะ เกี๊ยวปูมันม่วงอะไรผีเสื้อมะพร้าวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เป็นชื่อที่แปลกดีนะผมไม่รู้ว่าชื่อจริงคือคืออะไรนะครับ แต่อาจจะแบบไม่ได้ชื่อนี้แน่ๆล่ะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตัวที่ผมเคยเปิดนะ เป็นตัวยังไงบ้างนะครับ จริงๆแฟนผมซื้อมานั่นแหละ แต่ว่าเขารู้สึกเขาบอกว่าน่ารักมาก เขาเลยจะซื้อยกบล็อกเลยนะครับ นี่น้อง Tuan Tuan Long ครับ อ่า ตัวการ์ดเป็นแบบนี้ คือเอาจริงๆอะตัวการ์ดดูแบบธรรมดาไม่ได้ดูน่ารักมากนะ แต่พอเห็นตัวจริงอะแฟนบอกน่ารักเวอร์นะ น่ารักมากนะครับผมก็มีไอเดียของการออกแบบเขานะ เขามังกรนะครับ ใบหน้าที่มีริ้วรอยตรงนี้ มีคิ้ว เออเรียกคิ้วเนาะนะครับ หรือขนตาเนี่ย ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็ดวงตาที่สวยงามนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดคือตัวผิวสัมผัสเขาจะนุ่ม คือหลายๆกล่องสุ่มที่ผมสัมผัสมาเนี่ย ตัวเนี้ยเขาออกแบบค่อนข้างนุ่มมากๆนะครับ อ่า อันนี้หมุนได้ด้วยนะ หมุนได้ด้วยนะ แต่ว่าหมุนแล้วมันจะดูน่ากลัวนิดนึง อันนี้เราก็เป็นตัวห้อยแล้วก็มีกริ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย น่ารักมากๆนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนผมเปิดบล็อกอะเป็นยังไงครับ อันนี้คือกล่องหนึ่งที่แฟนผมเปิดมานะ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ นี่ ตัวนี้ก็สวยนะ สีดำเนี่ยมีปีกด้วย วิบวับวิบวับด้วยครับ ก็คือออกแบบได้เท่มากนะ น้องมีสี่หู ไอเดียของตรงนี้ก็จะเหมือนเหมือนกัน คือมีกระดิ่ง แล้วก็มีตัวคล้องสายนะครับ อ่า แต่ว่าลูกลูกเล่นของสีสันเนี่ย ผมว่าเขาออกแบบได้ดีนะ เนี่ยตัวนี้เป็นออกขาวดำสลับกันเห็นไหมสีออกเทาๆดำนะครับ สวยงามมากๆนะ น้องตัวนี้ก็มีสี่หูเหมือนกัน แต่เป็นหูอีกแบบหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นเขามากกว่าเนี่ย แต่เห็นว่าเป็นปูนะ หรือว่าเขาด้านนี้มันเป็นด้านที่ถูกต้องว่ะ ไม่ใช่ด้านนี้แหละถูกแล้วนะ คือตัวหูจะไม่เหมือนกันในแต่ละตัวนะครับ เป็นความโดดเด่นของ character design ชุดนี้ แล้วก็น่ารักมากๆเลยไหมนี่ น่ารักมากกอไก่ล้านตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดบล็อกกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับตัวการ์ดก็เป็นแบบนี้ นี่อ่าด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายกบล็อกเป็นยังไงมะโอเคครับ มายกบล็อกเปิดบล็อกดีกว่า อันนี้เราก็คาดหวังว่าจะได้ secret นะ ได้ secret มาก็ดีนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งเลยนะเวลาเราซื้อกล่องสุ่มนะครับ เลือกที่เรารักเราชอบนะ ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ย มันเป็นทุกข์ก็อย่าไปซื้อมันนะ เพราะว่าบางทีมันจะราคามันจะขึ้นจะลงอยู่ที่ความรสนิยมของคนในกลุ่มในระยะเวลาหนึ่งเลยครับ คนไทยบางทีก็รู้ไงว่าแบบกระแสมาก็ปั่นราคากันก็มีนะ ดังนั้นตัดสินใจให้ดีนะครับในการเลือกซื้อนะใช้สติดีๆเยอะๆนะครับ ในการตัดสินใจ นะดูรีวิวดูอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ตัดสินใจดูว่ามันถูกจริตเราหรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ก็อย่าไปซื้อมันนะครับมันอาจจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุขก็จริงแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยกลายเป็นความทุกข์ก็ไม่มีความสุขได้นะโอเค เปิดดีกว่า อันนี้ อันนี้ไม่ได้ล็อกอะไรไว้ก็เปิดได้เลยแต่ว่าลิ้นเขาค่อนข้างแข็งแรงอันนี้ผมขอเปิดงอนิดนึงแล้วกันเนาะ ปึ๊บ หกกล่องมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ไหมนะครับอ่ะสุ่มเหมือนเดิม กล่องที่อยู่หน้าสุดไว้ก่อนหนึ่งกล่องนะ ไม่มีตัวซีลเปิดแฮะงั้นแงะเลยแล้วกันนะครับ มาครับขอดูก่อนว่าจะแกะไงดีนะจริงๆตรงนี้มันตำแหน่งมันมีตำแหน่งรอยปรุอยู่นะจริงๆเราสามารถงัดแล้วง้าออกเลยก็ได้นะครับ อ่าหรือผมจะใช้คัตเตอร์กรีดดีเดี๋ยวผมขอทดสอบอันนึงก่อนแล้วกันเนาะผมของงัดจากรูนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ แล้วมันจะงัดออกไง มันจะงัดออก ไม่น่าใช่อ่ะ รอยปูนี้มันได้แค่งัดอ่ะแต่มันเอาไม่ออกครับ อ่ะก็กลับไปเป็นเวอร์ชันสองเหมือนเดิมครับตัดครับ จริงเป็นผมไม่ค่อยชอบการใช้คัตเตอร์ตัดแบบนี้แหละแต่ว่า มันก็สะดวกดีฮะ สะดวกดีในหลายๆความหมายนะ เพราะมันทำให้เราตัดออกทีเดียวแล้วแล้วก็เปิดได้เลยครับ แต่ว่าจะเสี่ยงกับการโดนมือหรือเอ้ยไม่ใช่โดนมือโดนตัวของการเปิดกล่องแล้วทำให้ขาดนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค นี่ อ่ะอันนี้ผมเปิดไม่แม่นก็เลยหลุดนิดนึงนะ ปึ๊บ ได้ตัวอะไรเอ่ย น้องสีเขียว กระต่ายละมั้งนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกเราไม่เปิดทุกตัวนะเราเปิดเราให้ทุกคนดูสองตัวแล้วนะที่เหลือเราจะ จะสุ่มเอ้ยนี่เป็นรอยอะไรสักอย่างเป็นรอยกาวยิงอยู่เลย อ่ะเราก็เปิดตรงนี้แหละนะครับงี้ง่ายๆก็ได้อะ โอเค ปึ๊บ น้อง น้องช้าง มาลุ้นกันว่าจะได้ secret หรือเปล่า จะได้ secret ไหมเนาะจะได้ secret หรือเปล่า จะได้ secret ไหมเนาะ จะได้ secret หรือเปล่า secret ของเราคือน้อง กระต่ายอุ๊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 ยได้ตามแบบเลย อะไรน้ำผึ้งมะนาวไม่รู้จำชื่อไม่ได้ หน้าตัวหน้ากล่องตัวหน้ากล่อง นะ ฮึด กึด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 อ่ะ ถ้าใคร ให้เด็กเปิดนะครับ ก็ระวังเรื่องคัตเตอร์นิดนึงนะอ้าวตัวตะกี้นี่เอง คัตเตอร์จะมีกรีดโดนสินค้าได้นะครับรวมถึงมือด้วยระวังนิดนึงนะก็ safety ไว้ก่อนนะครับ ฮึบ นี่เป็นไง เริ่มเปิดคล่องแคล่วนะ สีดำป่ะ อุ๊ย ได้ secret ว่ะ ไม่ใช่ แปลอด ตอนนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้ว จะได้ตัวสีดำไหมหรือ secret โอ้ยสีมันเหมือนกันเลยอ่ะ นึกว่า secret มามาดูกันสีดำสี secret ไหมนะครับ ขยับนิดนึง อืม โอกาสหนึ่งในเจ็ดสิบสองว่าจะมาถึงเราหรือเปล่าเนาะอ่ะแทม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 แอบลุ้นหน่อยแอบลุ้นหน่อย เหมือนเปิดไพ่ลุ้นไพ่ อ่า ไม่ได้แล้ว สีดำ จำชื่อภาษาจีนได้เมื่อกี้ <laughs> ก็ตามเกณฑ์เลยนะครับ ไม่หลุด rate ครับผม ไม่หลุด rate นะ โอเค นะก็ตัวสีดำคือตัวแบบนี้ เอาจริงไม่หลุด rate ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็น้องก็น่ารักดีครับ แต่ทุกตัวเอาจริงน่ารักหมดเลยนะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคือแบบทุกตัวเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่ารักกว่าที่ภาพเห็นนะครับ เพราะผมเห็นตัวสีดำอ่ะดูแล้วดูธรรมดาเนอะเห็นไหมนะ แต่พอออกมาจริงแล้วน้องดูน่ารักมากแต่หูอาจจะไม่ได้กางแบบนั้นนะ ต้องจัดนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ Tuan Tuan Long